สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาชม หน้างานของหัวหน้าจรวยนะครับ โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้ หรอ เจอไม่ได้เลย จะแกล้งอย่างเดียวเลยครับ โอ้มีที่หลบไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหลบเขาก่อน เลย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  เลย เอ้ย โอ้ เล่นอะไรเนี่ย ฮะ
ขี้
เล่นอะไร
เล่นขี้เล่นขี้
อู้ ขุดไปไหนน่าจะ
ฮะ
ขุดไปยังไง
ยาวนู่น
ไหนจากไหน
จากนั้น
อ๋อ อันนี้ขุดด้วยป่ะ ไหนได้ข่าวว่ามีปลาเยอะป่ะ ไหนไปไหนแล้วไปไหนหมดปลา
ฮะ จับเลงอยู่สระหรอ
บ่ โอ้ อ้ว
เรื่อยการหรอ
ยัง
หน้าโจ
ฮะ
นี่ตอนหน้าโจ
นี่ไหน
บ้านโฮบอ่ะ
โอ้ยนู่นยังไม่เสร็จเลย ทำฝนทำฝนเนาะ
ไม่บ้านโฮนะ
ฮะ
บ้านละโฮนะวันไหนจะ ลง
เสร็จนู่นก่อน เสร็จนู่นก่อนเลยเนาะอันนี้พักเที่ยงป่ะ ฮะ
ฮะ
พักเที่ยงป่ะ
ครับผม
ขุดลึกเท่าไหร่นี่นายจอย
สองเมตร
อู้ ลงสองเมตรเลยนะ
ทางนี้สอง ทางหุ้นสองทางนี้เมตรแปดสิบ
นี่เป็นแปดสิบ อ๋อแสดงว่าฝั่งนี้ลึกกว่า
นั่นแหละ
ทีนี้ก็จะขุดแค่ฝั่งนู้นก่อนใช่ไหม
ก็ฟังนู้นก่อน
แล้วเอาน้ำลงไปนู่น
ก็ปากมันหลักเอง
อ๋ออันนั้นก้นบ่
ไม่ปาก
ฮะ
ปาก
ปากบนนะ
นั่นแหละ
แสดงว่าก็ต้องขยับไปนี่อีก ใช่ไหม
ปากบนก็ไปไปอีกเป็ด เป็นก้นก็อยู่แถวๆไอ้ อีกน้ำนั่นไหนมั้ง
แล้วฝั่งนู้นล่ะ
ฮะ
ฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งก็กุยมาใส่นี่ไงให้แต่เอาขี้ต้มโออ่ะ เราจะขุดดินแห้งมาใส่
อ๋อดินแห้งมาใส่ตัวนี้ อืม ต้องวางแผนได้งานแบบนี้เนาะ
ต้องวางอะไร
อันนี้สูบซิ่งกี่นิ้วนี่ สิบนิ้วป่ะ
ครับ
ใช้เวลาสูบกี่วัน
มันกว้างเนาะน้ำมันกว้างดิ
โอ้
น้ำอยู่เสมอตลิ่งเลยอ่ะ
นี่นะ
นู่นเลยทั้งหมดเลยอ่ะ
โอ้มันหมดเลย
สามวัน
สามวัน ใช้เวลาสูบสามวัน กิน
สามวัน
กินข้าวอยู่ไหน
นี่กินขนม
โอ้นี่สิบนิ้วมันใหญ่อยู่ด้วยล่ะนี่ ใหญ่ใหญ่อยู่ ยิงถึงไหนยิงถึงนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
นี่แล้ว
ฮะ นี่เลยนะ โอ้ แรงเติบอยู่งั้นนะ โอ้ พักเที่ยงครับ
เอาปืนมา
อะไร
ปืน
เป็นดัง
พูด
วีแมนบอ แมนไก่เลี้ยงติ
บอ
เอามันคือสตาร์ทบติด โอ้
นี่แม่ไปเอาปืนมานี่แม่ โอ้ยสามตัวเลย
ไก่ป่า ซี่โตหมดแล้ว
ไปไปไปเลยลูกฮะ นั่นน่ะมอไซค์อ่ะ รถก็จอดอยู่แค่นี้นึง งัวหน่อยเอ้ย
โอ้ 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 สุดปัดเลยครับ ทางเบิ่มรถแมคโครคันนั้นเสร็จแล้วบ่
อันไหนครับ
อันรุ่นหกอ่ะ
เขาเฮ็ดงานอยู่เลยเหรอครับ
ฮะ
น้ำมันแพงนะเนี่ยเป็นสี่ล้อ
เออ
เป็นน้ำมันแพงนี่
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเนี่ย
แต่เจ้ามันนั่นบ่จักบาท
นึกว่า
อันนี้บ่จะบักโชเฟอร์รถขาวนี่ไง
เจ้าดับมันเองบอกคือมันดับ
ฮะ
จะดับมันติ
บอกอันนี้ดับมันมันปล่อยแล้วมันสงสัยมันเจอตมออกมาแล้ว
กองแล้ว
กองตัน
เออมันสั่งมาเลยสั่งเปลี่ยนให้น้ำ
กองตัน
อันนี้ว่าโชเฟอร์รถขาวนี่ ไม่ตีนบ้องมันมาจอดโอ้โหเรื่องนี่
เอา เอาเอาเอา
กูจะใช้ล่ะ
โอ้ย หนีคน
รถเขาตกสามาให้เจ้า
หนีคน
ก็มันรถสองบาทด้วยนี่ มันใช้ไม้หน้าสาม
โอ้ยทีมงานนี่ไหมคือโหดเลยวะ ทำไมโหดแท้
เอา รถตกสามา
โอ้ย
หงายทิ้งเลย
เนาะ
ว้ามันเงี้ยวพันกล้วยเลยวะ
มาเยี่ยมเยียนก็จะไปหาไม้หน้าสามไล่ตีแล้ว
เอาไปจอดรถกลางข้างเขาเนาะ
โอ้ย
เอ้ย
อันนี้เป่าสิเลย
ไปบรื้
ฮะ
ไปบรื้ไอ้ งวดก้อนนี่บัก
อ๋อจ้าคันนู้นก็เลย
เมียนคืออะไร
จะมีย้อนเลยมาตัวบาหมด
กระตุกกระตุกอะไรมามารวยเลย อาเบิ้งที่ชอบมาหนู
กรองตันซะแล้ว รถไถ
ห้ารอบเนี่ย
โอ้
แล้วก็พอเลยนะ
โอ
แล้วไหนก็นู้นตุ๊ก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 เกิดมาละอันนี้เบิกใจใจ
้
อากาศลิ ในเกียงแค่ปันฮักโร หมดเจริญออก โอ้ยดอกนั้นมาเราเวียสกัดละโม
ไปขับคันนี้
อาเล็ก
ไปไหนแล้ว
ต้องบอกอยู่
เฮ้ยบริษัทนี้คันสำรองเยอะเสียคันหนึ่งขึ้นคันหนึ่ง
เออ
อันนี้เดี๋ยวไปเอาคูปต้ามาเลย สตาร์ ออกขั้นใหม่เว้ย ออกรถห้าง
ว่าแบตบะมี่ว่ะ
เออ
ว่าแบตบะมี่ว่ะอย่าไปเอามาเถอะ
<laughs> แบตผมมี
มันง่ายไปง่ายมาก
ลูกไส้เขาไม่ยอมบอกว่าเฮียไม่ออกรถบริษัทเลย ออกแต่รถห้าง
หน้าสามหรือไงว่าตีโลดเลย
ไม่โคอ่ะออกออกห้างอยู่
ออกบริษัทอยู่แม่คู่อะ
เออออกออกบริษัทอยู่
เฮ้ยไอ้ไม่เห็นของนายกมาเจือ
อืม
ออกมายังไม่ได้จักดินเลยยกแขนมาขึ้นรถใหม่ด้วยนั่น
เคล็ดเนาะ
แค่ถ้วยเลย
ไหนแคท
ว่าอยู่อยู่กองดินเนอะ
แคทไหน
จอดอยู่สายซี่พุ่นนะ
นั่นล่ะ
เด้อ
ฮะ
จอด
ไอ้คนขับว่าซื้อรถอะไรแบบนี้มาก็ไม่รู้
มันมีลมมาถามมันเบิ่ง
จากแล้วมันจะมามามาเนาะเหยียบเด้อเอาเบรกบ่มี โอ้นี่แล้วนี่แล้ว
อ้าวเบรกอยู่อยู่นี่ล่ะ
มันต้องมาเกลือเนี่ยคันเนี้ย ต้องไอ้เกลือ
โอ้ โอ้เล็กสิจวดอยู่นี่เอง โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยทำงานเก่า
หายหน้าหายตาเลยเว้ย โอ้
โอ้ยยังเตรงกันดิปุ๊บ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 
ซื้อมาหกหมื่นครับคันนี้
นี่นะ
โอ้รุ่นตัวนี่
ว้า
หายหายใจเดียว
จิฟฟี่อย่างสวยเลยอะ จิฟฟี่อะ
เอาเจ้าบ้านคุยมาลงไหม ที่บ้านเราไม่เยอะ
สวยมากเลย
หมูหอม
อ๋อเรื่องนี้ตัวไหนอยู่
นี่เด้ มันเลยพวกนี้ เออ
นู่นเดินอยู่นู่นใครน่ะนะ
ว่า
เอ๊ะนี่ก็พอ
โชเฟอร์ไม่โค
เพราะทำไมผมยาว
อันนู้นอาหาร
ฮะ
อาหาร
ผมยาวแท้
โบ้
ใคร
นุ่มผมยาวนี่ไม่เกี่ยวเลย
บอ
ความโค
จบปลาจ้ะ
ไอ้หนุ่มผมยาว พักเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวผมเอารถผมออกก่อน เล็กจวด คันนี้เครื่องเท่าไหร่
นี่ร้อยหกห้าครับ
บอ
ครับ
โอ้ คันนี้ขับประจำเลย
ครับ แต่นี่แอร์มันเย็นดี
เออ เอ๊ะมันเย็นบ่
แอร์เย็นเขาหมดแล้ว
กินข้าวที่ไหนนี่
ข้างทางเลย
กินที่บ้าน
ครับ
เอ้ยกินที่บ้านบ่
ครับผม
คันประจำของเล็กจวดครับ เบก้า
อันนั้นใหญ่กว่าเขาหมดแล้ว
นะ โอ้ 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 โอ้แรงแรง โอ้ เฮ้ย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  เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น เลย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  เลยเลยเลย อย่าเลยอย่าเลย โอ้เสียงออดถอยดังดีเลยวะ พอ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 เดี๋ยวจมล้อหน้า อู้อันนี้ร็อกคุยบ่ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ โอ้ ยิ้ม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  โอ้ โอ้รถทุกคันมีออดทุกคันเลยเฮ้ย แจ๋ว แบบนี้เลยดีนี่ เออต้องใส่ต้องใส่ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพักเที่ยงแล้วสวัสดีครับผม